ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ บริเวณหน้าวัดกลางบางแก้วค่ะ ริมแม่น้ำนครชัยศรี มาให้อาหารปลากันค่ะ ปลาตัวโตๆเลย บริเวณท่าน้ำหน้าวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ เรามาให้อาหารปลาสวายกันค่ะ วัดกลางบางแก้วมีพื้นที่ติดต่อกับวัดสุประดิษฐารามนะคะ ดังนั้นเมื่อท่านผู้ชมที่มาเที่ยววัดนี้ ก็จะสามารถมองเห็นแพของวัดสุประดิษฐารามด้วยค่ะ อยู่ติดกันเลยนะคะ สองวัดนี้แม่น้ำนครชัยศรีก็แตกแขนงมาจากแม่น้ำท่าจีนนะคะ เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ หาปลานะคะ แล้วก็ล่องเรือสินค้ากันค่ะ สงบ บรรยากาศน่าอยู่มากใครที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถมาเที่ยวชมวัดสุประดิษฐาราม แล้วก็วัดกลางบางแก้ว สองวัดนี้ได้นะคะ เพราะว่ามีพื้นที่อยู่บนฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีค่ะ หลังวัดนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ เป็นแม่น้ำเส้นเดียวกับวัดสุประดิษฐารามนะคะ ซึ่งวัดนครชัย ซึ่งวัดกลางบางแก้วกับวัดสุประดิษฐารามนี่อยู่ติดกันเลยนะคะ มีเพียงกำแพงนะคะ แล้วก็เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ กั้นอยู่นะคะ มีคลองเล็กๆนะคะ คลองระบายน้ำ ก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้กัน แถมยังมีกฐินสามัคคีวันเดียวกันอีกนะคะ คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนั้นก็บอกไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะว่า บริเวณตรงนั้นนะคะ คือโรงทำน้ำมันพืชตาองุ่นนะคะ เขาก็จะลำเลียงเม็ดเมล็ดของถั่วเหลืองนะคะ ใส่เรือขนส่งขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ส่งสายพานขึ้นไปยังโรงงานนะคะ ตึกเขียวๆที่มีควันพวยพุ่งขึ้นมานะคะ ตึกเขียวๆที่มีควันพวยพุ่งขึ้นมาก็เป็นในส่วนของการกลั่นนะคะ ทำกลั่นน้ำมันกลั่นถั่วเหลืองออกมาเป็นน้ำมันนะคะ ทำเป็นน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นมาขายในท้องตลาดนะคะ ก็ที่นี่ค่ะคือวัดกลางบางแก้วนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดสุประดิษฐารามนะคะ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ด้วยวิวของแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มากดติดตาม มากดไลค์นะคะ มาให้กำลังใจ Maai Story ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอจบไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ